หนุ่มกรรชัยเผยในรายการบอกชัดเอ๋พรทิพย์เจอมะเร็งที่ปอด เรียกว่าจากกรณีที่หนุ่มป๋อณัฐวุฒิได้ออกมาแจ้งข่าวว่าภรรยาคนสวยเอ๋พรทิพย์ป่วยเป็นโรคร้าย จนงานนี้ทำเอาแฟนๆและคนบันเทิงแห่ส่งกำลังใจเนืองแน่น ล่าสุดหนุ่มกรรชัยพิธีกรได้พูดในรายการข่าวใส่ไข่ โดยเผยว่าที่เป็นประเด็นตอนนี้เรื่องของคุณเอกับคุณป๋อ หลายคนก็ออกมาถามว่าเอ๊ะ มันยังไงกันแน่ ก็เป็นไปตามคุณป๋อบอกนั่นแหละครับ เอไปตรวจแล้วพบว่าเป็นมะเร็งที่ปอด แล้วก็เข้าสู่กระบวนการรักษาแล้ว เดี๋ยวต้องรอดูทางคุณป๋อต่อไป บางคนอาจจะมองว่าเข้าใจว่าเอ๊ะ จริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่การทำคอนเทนต์ ไม่น่าจะใช่คอนเทนต์นะ แต่ว่าเป็นเรื่องจริง เท่าที่ทราบมาก็คือเขาเป็นจริงๆนะครับ อย่างไรก็ตามก็ต้องรอฟังจากทางคุณป๋อกันอีกที เพราะคุณป๋อจะมาอัปเดตในวันนี้ 17 นาฬิกาผ่านช่องทางป๋อสกิปเอ YouTube ของคุณป๋อและคุณเอนั่นเองค่ะ